เงินกู้ออมสิน เสริมพลังฐานราก ไม่ต้องมีคนค้ำ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับสินเชื่อจากธนาคารออมสินนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ธนาคารออมสินเปิดตัวสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ตามมติครม.นะคะ ลุยปล่อยกู้เงินนะคะ เสริมสภาพคล่องให้กับพ่อค้าแม่ค้า ผู้มีอาชีพอิสระ และคนมีรายได้ประจำ ที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ให้กู้ได้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท พร้อมคลายเงื่อนไขไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน และปลอดชำระหนี้หกงวดแรกนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถไปลงทะเบียนยื่นกู้ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติเห็นชอบปรับปรุงการดำเนินโครงการสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะคะ วงเงิน สองหมื่น ล้านบาทที่ธนาคารออมสินได้ดำเนินการปล่อยกู้ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งออมสินอนุมัติสินเชื่อไปแล้ว หนึ่งพันสิบสอง ล้านบาท และยังมีวงเงินสินเชื่อคงเหลืออยู่อีกจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ จึงให้ปรับปรุงแนวทาง เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมนะคะ ซึ่งจากเดิมที่เหลืออยู่ก็นำมาปล่อยกู้ผ่านสินเชื่อตัวใหม่ชื่อว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ภายใต้เงื่อนไขที่ผ่อนปรนโดยผู้สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสินเชื่อประเภทนี้นะคะ ต้องการช่วยเหลือบุคคลที่มีอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระ รวมไปถึงผู้มีรายได้ประจำ แต่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้มีรายได้ลดลงหรือว่าขาดรายได้ไปเลย เป็นสินเชื่อเพื่อการดำรงชีพ เพื่อการลงทุน ให้วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ไม่เกิน สาม ปี ที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันเงินกู้ อีกทั้งยังปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ในงวด หก เดือนแรกอีกด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็ลองไปปรึกษาที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ่นมุกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ